เรื่อง
ประเด็นในการสนทนาวันนี้นะครับจะไปคุยกันเรื่องของเทคนิคยุคใหม่จะมีการปรับหลักสูตรการเรียนการสอนหรือว่าแนวคิดนโยบายอย่างไรเราจะพูดคุยกับทางด้านของรองผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิคพิษณุโลกครับคุณบุญส่งอินชัยวงศ์ตอนนี้ท่านอยู่กับเราแล้วสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะท่าน
สวัสดีครับ
เทคนิคยุคใหม่นะครับในนิยามนี้เนี่ยหมายความถึงเรื่องของการเตรียมตัวปรับเปลี่ยนอย่างไรบ้างครับ
ปกติแล้วเนี่ยภารกิจหลักของวิทยาลัยเทคนิคก็คือผลิตและพัฒนากำลังคนในการที่จะไปสู่ภาคอุตสาหกรรม
ค่ะ
นะตามความต้องการของตลาดแรงงาน ซึ่ง มีหน้าที่โดยตรงในการจัดการศึกษาด้านวิชาชีพนะครับ
อืม
โดยเฉพาะเทคนิคพิษณุโลกเนี่ยจะจัดการศึกษาประเภท ช่างอุตสาหกรรม
ค่ะ
เป็นหลักนะครับ ทีนี้ก็คือ เพื่อตอบสนองความต้องการของสถานประกอบการ ในเพื่อที่จะให้นักศึกษา ได้นักผู้สำเร็จการศึกษาที่มีความรู้ มีทักษะและก็มีความชำนาญในแต่ละสาขาวิชาชีพ นะครับ
ค่ะ
ทีนี้ ในแต่ละระดับเนี่ย เราเปิดสอนอยู่สามระดับ ปัจจุบันก็คือระดับปวช ปวส แล้วก็ระดับปริญญาตรีซึ่งเป็น
ภารกิจหลักของเราอยู่
ค่ะ ใช
ภารกิจที่
แล้วนะ
่
ที่เปิดในปีการศึกษานี้เป็นปีการศึกษา
ครับ
อืมเพราะว่าปกติเราจะ
แรกครับ
อ๋อ
เห็นวิทยาลัยเทคนิคเนี่ยมี ปวช ปวส เท่านั้น แต่ณปัจจุบันมีการเปิดสอนในปริญญาตรีด้วย เหตุผลสำคัญนั่นก็คือ ณ ปัจจุบันที่ที่อาจารย์อยู่ในวงการการผลิตนักศึกษาที่มีคุณภาพทางด้านของเทคนิคเฉพาะทาง ณ ปัจจุบันนี้นะคะ ตลาดแรงงานเขาต้องการแรงงานที่มีฝีมือแบบนี้มากน้อยเพียงใดคะ เพราะว่าปัจจุบันเนี่ยพ่อแม่เวลาลูกบอกว่าแม่หนูจะไปเรียนเทคนิคนะอะไรอย่างเงี้ยคุณแม่ก็จะทำไมไม่ไปเรียนปริญญาตรีอะไรอย่างเงี้ยถ้าให้อาจารย์แนะนำเนี่ยความต้องการตลาดแรงงานณปัจจุบันนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ความต้องการของตลาดแรงงานใน ปัจจุบันถ้าเกิดเรา ผ่านในสถานประกอบการบางแห่ง
ค่ะ
เขาจะขึ้นป้ายไว้เลยว่ารับเฉพาะปวส
อ
ไม่รับปริญญา
อืม
ืม
ตรี
ค่ะ
อืม
ซึ่งตรงนี้คือสถานประกอบการเนี่ยต้องการผู้ที่มีความรู้มีทักษะมีความชำนาญในการที่จะไปปฏิบัติงานมากกว่าที่จะไปสั่งงาน
ครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นผู้ที่จบระดับปวสเนี่ยก็เรียนปวชมาแล้วสามปีแล้วมาเรียนต่อปวสอีกสองปีซึ่งเขาก็จะสะสมประสบการณ์สะสมทักษะฝีมือในการที่จะไปปฏิบัติงานได้เลยนะครับ
อืม ค่ะ แล้วหลักสูตรปริญญาตรีที่เปิดสอนใหม่นี่เป็นหลักสูตรอะไรคะอาจารย์
หลักสูตรปริญญาตรีที่เปิดใหม่เป็น หลักสูตร เทคโนโลยีบัณฑิต
ค่ะ
ครับเป็นบัณฑิต
เป็นรูปแบบไหน
เป็นบัณฑิต ปฏิบัติเป็นผู้ปฏิบัติ
ค่ะ อืม
เป็นบัณฑิตทางเทคโนโลยีคือ สามารถที่จะปฏิบัติงานได้
อืม
ไม่ ไม่ได้ไปสั่งงานอย่างเดียวเพราะ
ครับ
ค่ะ
นั้น
คือเป็นปริญญาตรีของผู้ปฏิบัติ
ผมผู้ปฏิบัติ และก็สาขาที่เราเปิด สอนอยู่ในปีการศึกษานี้ก็คือเทคโนโลยีแม่พิมพ์
เทคโนโลยีแม่พิมพ์นี่คือการผลิตบล็อกอย่างนี้ไหมคะอาจารย์
การผลิตหาการผลิตตัวแม่พิมพ์ซึ่งจะมีสองลักษณะคือแม่พิมพ์พลาสติกกับแม่พิมพ์โลหะ
ค่ะ
อย่างสมมุติขวดน้ำเนี่ยที่เราใช้กันอยู่ทุกวันเนี่ยเราก็ต้อง
ค่ะ
ทำมามาจากแม่พิมพ์
อ๋อถ้าเป็น
เราต้องผลิตตัวแม่พิมพ์ตัวนั้นแล้วก็
หลักสูตรปริญญาตรีจะเป็นการผลิตบรรจุภัณฑ์
ลักษณะอย่างนั้นแต่เป็นตัวเป็นตัวของแม่พิมพ์
คล้ายไหมคะ ตัวบล็อกเลยนะคะถ้าพูดถึงความแตกต่างค่ะอาจารย์มหาวิทยาลัยเปิดมหาวิทยาลัยปิดณปัจจุบันก็มีการเปิดสอนปริญญาตรีในหลักสูตรในรูปแบบนี้เหมือนกันและคุณภาพจะแตกต่างกันยังไงคะอาจารย์
ของเราเน้นที่เป็นบัณฑิตภาคปฏิบัติ
อืมคือสามารถทำได้จริง
ก็สามารถทำได้จริง
ครับ
ในขณะที่พอบัณฑิตเราจบไปแล้วเนี่ยบัณฑิตเราสามารถที่จะไปทำงานในสถานประกอบการได้เลย
อืม
โดยที่ไม่ต้องไปเทรนงานเพราะว่าหลักสูตรที่เราเปิดเป็นหลักสูตรระบบทวิภาคี
ครับ
ค่ะ
หลักสูตรสองปีเนี่ยหนึ่งปีจะเรียนในสถานศึกษา
ครับ
ก็เรียนในวิทยาลัยปีที่หนึ่งหลังจากจบปวสมาแล้ว พออีกปีหนึ่งปีที่สอง เราจะให้ไปเรียนในสถานประกอบการ
อ
ก็คือื
ม
ศึกษาหาความรู้ด้วยแล้วก็ปฏิบัติงาน
ในของจริงเลย
ในของจริงไปด้วยนะ
ค่ะ
เรียนในห้องเรียนแค่ปีเดียวอีกปีหนึ่งเหมือนไปฝึกงาน
เรียนในห้องเรียนปีหนึ่งอีกปี มันก็เป็นเชิงลักษณะเหมือนกับว่าไปไปเรียนรู้ในสถานประกอบการแล้วก็ฝึกปฏิบัติงานจริงในสถานประกอบการ
ครับ
แล้วสถานประกอบการก็ มีความทำ เอ็ม โอ ยู กับเรา
ค่ะยังไงคะอาจารย์
แล้วถ้าจบการศึกษาแล้วโอกาสที่สถานประกอบการจะได้บัณฑิตเหล่านี้ทำงานก็สามารถทำงานได้เลย
อ๋อ
ใกล้ตัวคุณเจตขนาดว่าน้องฝึกงานของเราคนที่จับกล้องให้เราเนี่ยยังเป็นวิทยาลัยเทคนิคพิษณุโลกเลยนะ
ครับผม
<laughs> และอีกหนึ่งสิ่ง feedback ที่กลับมากับอาจารย์คือ feedback จากผู้ประกอบการนะคะเขาบอกว่าโอ้ถ้าเด็กจากเทคนิคมาฝึกงานมาเลยอะไรอย่างเงี้ยเหมือน feedback ดีมากๆผู้ประกอบการเขารู้สึกดีกับเด็กของเรามากๆเราในฐานะเป็นครูที่ผลิตบุคลากรเหล่านี้ออกไปเป็นยังรู้สึกยังไงบ้างคะอาจารย์
ก็วิทยาลัยตระหนักในถึงเรื่องของการที่ให้นักศึกษาออกไปฝึกงานในสถานประกอบการเพราะว่าหลักสูตรปวช ปวส แล้วก็ ปริญญาตรีเนี่ยเป็นหลักสูตรที่มีการฝึกงานในสถานประกอบการ ทุกหลักสูตร
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเตรียมนักเรียนนักศึกษาของเราให้มีความรู้มีความมีทักษะในการที่จะไปปฏิบัติงานพอออกไปปฏิบัติงานแล้วเราก็ ให้นักศึกษาได้ตระหนักว่า เราออกไปปฏิบัติงานเราเอาชื่อเสียงของวิทยาลัยไปด้วยเพราะฉะนั้นความรู้ความสามารถที่เรามีอยู่เราต้องแสดงให้เขาได้เห็นเต็มที่เลยว่าเรามีศักยภาพเพียงไร
อืม อ
ถ้าไปตั้งใจเนี่ยก็มีโอกาสที่จะได้งานทำสูง
ืม
สูงครับ
นะคะ
อันนี้หมายความว่าเราอ่ารับเฉพาะเด็กของเทคนิคต่อเนื่องเลยใช่ไหมครับ ปวสหรือว่าเด็กภายนอกเข้ามาได้ไหมฮะ
ถ้ามาถ้าย้ายหน่วยกิตมาได้ไหม
ในในระดับปริญญาตรีนะครับ
ครับ
ระดับปริญญาตรีเรารับทั่วไปในผู้ที่จบระดับปวส แผนก สาขาเทคนิคการผลิต
อ
ก็คือแผนก
อืม
ืม
ช่างกลโรงงาน
ครับ
ค่ะ
ในทุกสถานศึกษาที่ที่จบหลักสูตรนี้มา ครับเพราะว่าเทคโนโลยีแม่พิมพ์นี้เป็น
อืม
เป็นหลักสูตรที่รับจากผู้ที่สำเร็จการศึกษาปวส สาขาเทคนิคการผลิตเท่านั้น
อืม
น้องๆจากสถาบันอื่นก็สามารถที่จะมาเรียนได้ใช้วุฒิปวส
ค่ะ
ใช้วุฒิปวสครับ
อืมนะคะ
ใช้เวลาเรียนสองปีแล้วก็เรียนในสถานศึกษาหนึ่งปีแล้วก็ไปอยู่ในสถานประกอบการอีกหนึ่งปี
ในอนาคตนี้จะมีการเปิดหลักสูตรอื่นเพิ่มเติมอีกไหมฮะ
ก็ สิ
ก็อยู่ที่ความพร้อมนะครับว่าโอกาสที่จะเปิดในสาขาอื่นๆเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยที่เราเปิดเทคนิคการผลิตในสาขาเทคโนโลยีแม่พิมพ์เนี่ยเพราะว่าเรามีครุภัณฑ์มีเครื่องไม้เครื่องมือที่เราได้รับความร่วมมือจาก
ค่ะ
โครงการ โอ อี ซี เอฟ หรือโครงการใจกล้าของประเทศญี่ปุ่น ซึ่งในโครงการนี้เรามีทั้งตึก มีตึกหนึ่งหลังแล้วก็มีครุภัณฑ์ที่อยู่ในตึกนั้น
ค่ะ ครบเลย
ครบพร้อมที่จะ ทำการเรียนการสอนในเรื่องของแม่พิมพ์ได้
อ
ครับ ญี่ปุ่นสนับสืนุน
ม
ครับผม
โอ้โฮ
ใน
อ๋อ
มีของคุณภาพ
ภาคเหนือมี
พิษณุโลกที่เดียวเหรอคะ?
ที่เดียวที่เป็นสาขาเทคนิคการผลิต
โอ้
อ๋อ ครับ
น่าสนใจเลยทีเดียว
ตอนนี้คือเปิด เปิดทำการเรียนการสอนไปแล้วใช่ไหมฮะ
เปิดทำการเรียนสอนแล้วครับ
เป็นปีแรกด้วย
เป็นปีแรกครับ
ค่ะ นะคะ และอีกหนึ่งสิ่งค่ะอาจารย์ขา อีกไม่กี่เดือนเนี่ยจะก้าวเข้าสู่ประชาคมอาเซียนแล้ว ในฐานะที่อาจารย์เนี่ยอยู่ในแวดวงของการผลิตนักศึกษาเข้าสู่ตลาดแรงงาน อาจารย์คิดว่าสาขาไหนที่น่าสนใจและน่าจับตามองที่สุดณปัจจุบัน เพราะว่าต่างประเทศในกลุ่มอาเซียนเขามองว่าประเทศไทยของเราเนี่ยจะเป็นฐานการผลิตแรงงานที่มีฝีมือ อาจารย์ว่ามองว่าสาขาไหนน่าสนใจคะณขณะนี้
ที่จริงนะครับประเภทวิชาช่างอุตสาหกรรมเนี่ยทุกสาขาวิชาไม่ว่ายนต์กลเชื่อมไฟฟ้าอิเล็ก ก่อสร้างสถาปัตย์สำรวจเนี่ยก็เป็นสาขาที่ขับเคลื่อนอุตสาหกรรมการผลิตทุกสาขาเพราะว่า
อืม
การที่โรงงานโรงงานหนึ่งเนี่ยเกิดขึ้นมาในการ ทำอุตสาหกรรมการผลิตเนี่ย ทุกช่างก็ต้องใช้ทุกช่างเหมือนกันหมดเพราะฉะนั้น
ครับ
อ๋อ
วิชาอุตสาหกรรมประเภทวิชาช่างอุตสาหกรรมเนี่ยก็จะขับเคลื่อนได้ทุกสาขาวิชา นะครับเพราะว่า มันไม่จำเป็นต้องว่าเรียนช่างนั้นช่างนี้ช่างนี้ช่างนั้นช่างทุกช่างมีบทบาทสำคัญในการที่จะขับเคลื่อนอุตสาหกรรมได้ทุกช่าง
ครับ
ค่ะ
ครับ
คืออาจารย์มองว่าไม่
อืม
ไม่ได้เจาะจงไปว่าเป็นช่างใดเป็นพิเศษ แต่ว่าทุกช่างเนี่ยสามารถที่จะมีอาชีพแล้วก็มีงานทำได้ภายใต้การเปิด
ครับผม มีงานทำได้
เอ อี ซี นี้นะฮะ
ครับผม
ถูกต้องนะคะ บางคนสะสมประสบการณ์แล้วก็เป็นเจ้านายของตัวเอง เปิดธุรกิจส่วนตัว โอ้โฮ
ครับ
น่าสนใจมากๆเลย
ก็ส่วนใหญ่ศิษย์เก่าหลาย หลายคน
ค่ะ
จำนวนมากที่เราส่งนักศึกษาไปฝึกงานในสถานประกอบการเนี่ยศิษย์เก่าก็เป็นเจ้าของกิจการเจ้าส่วนใหญ่
อืม
อ๋อโอ้โ
ครับ
ก็รับ
ฮ
รุ่นน้องไหมฮะ
นักศึกษาไป
ค่ะ
ฝึกงานแล้วก็ดูแลรุ่นน้องเป็นอย่างดี
ครับ
ก็เป็นรุ่นพี่รุ่นน้องนะคะ
ครับ
ถ้าคุณผู้ชมสนใจก็สามารถไปสอบถามกันได้ที่วิทยาลัยเทคนิคพิษณุโลกนะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณอาจารย์
ขอบพระคุณ
ครับ
มากๆที่
ครับ
สวัสดีครับ
เกียรติกับทางรายการนะคะและก็ก่อนจากกันไปนะคะ
ครับ
วันหยุดศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์นะคะ วันหยุดวันเข้าพรรษามีข่าวประชาสัมพันธ์จากสำนักพระพุทธศาสนาจังหวัดพิษณุโลกนะคะ ในวันที่ สิบ กรกฎาคมนั่นคือวันนี้จะมีการถวายเทียนนะคะ ตั้งแต่เวลา สิบสามนาฬิกาแล้วก็มีการเททองหล่อพระนะคะ ในเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาถ้าคุณผู้ชมสนใจก็สามารถเดินทางไปกันได้นะคะ ที่จังหวัดพิษณุโลกค่ะ โดยจะมีการจัดเทียนเข้าพรรษานะคะในทุกวัดในเขตจังหวัดพิษณุโลกนะคะ แล้วก็อีกข่าวหนึ่งค่ะสำนักประชาสัมพันธ์เขตสี่ได้จัดกิจกรรมงานสัปดาห์เผยแพร่พระพุทธศาสนาเนื่องในวันอาสาฬหบูชานะคะ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ระหว่างวันที่ สิบ ถึง สิบเอ็ด กรกฎาคมค่ะ ณ พุทธมณฑลจังหวัดพิษณุโลก ตำบลอรัญญิก อำเภอเมือง จังหวัดพิษณุโลก มีวัดเข้าร่วมโครงการจำนวน ห้าร้อยแปดสิบสาม วัดนะคะ มาร่วมเวียนเทียนกันได้ค่ะ ก็ขอเชิญคุณผู้ชมไปร่วมทำบุญเพื่อเป็นพุทธกุศลกันนะคะ
หยุดยาว สี่ วันเป็นวันพระใหญ่นะครับ ยังไงก็เข้าวัดทำบุญแล้วก็เดินทางด้วยความระมัดระวังด้วย
ค่ะ
เชื่อว่าจะมีผู้ที่เดินทางไปท่องเที่ยวสัญจรกันค่อนข้างเยอะเลยในช่วงวันหยุดยาวนะครับ
ใช่แล้ว ถูกต้องค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ดิฉันศรีณัฐนชัยคุณเจตเลิศจรุนวิทย์พร้อมทั้งผู้ร่วมรายการและก็ทีมงานทุกคนขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ อย่าลืม